หล่าสีดำ
เอาเลยเอาเลย สบายดีป่าลุง สบายดีกูทุกคน สมองสบาย
หาแนวมาใส่รถเป็นไง หาคันมา มันก็บ่ฮอดดอกเอา หมึกลงก่อน
เฮาบ่เฮาสิ
ดำผูกไผมาน่ะหันกล้องไปเบิ่งดู พ่อบ่
โอ้ยเอาอีก เจ้าก็ได้สิเอาบ่มัน เหี่ยว
ทำให้ซุกแน่เติบแน่
ไปตามคนละอันเลย
ชามันจะนั่งอยู่แล้ว พอใต้เป็ดมาคืน นั่งไว้
เห็นกุ้งราดน้ำปลา
มีญี่ปุ่นได้ไหมเนี่ยตัวล่างก็บ่มีบ่สิ
ไปล้างของคาเดียวค่ะ
ตัวล่างมีแต่ญี่ปุ่นก็มัน
จะมาจะมาจะมา
พ่อบ่ดำ
ใช้เบิ่งเออเจ้าก็เบิ่ง
ก่อนทาแป้งให้บักคำนะขอบ่ได้ไป
พอแล้ว
ไหนบ่
อะไรนะ
มาแม่มา ได้เรื่องเลยนี่
พอดีแซ่บ โอ้กล้องบ่สินขาวอีหลีเนาะ
สดบ่นี่นะ
ฮะ
คลิปยังเด่น
คลิป
ต่อสด
เอาไหม
เจ้าบ่ปากบ่ตี
สบายดีไง
ไป
อืม
ชอบนำบักเกินหาชีวิ
อันนี้มันได้หน้าที่กูแล้ว
ฉลองปีใหม่พี่น้องจ๋า
อืม
ลุงหมีจัดให้ว่าซะ หมูสิบ โมเมนต์กุ้งสิบโลปลาหมึกสาวโล
โอ้ปลาหมึกลายกว่าหมูนะกุ้งเนาะ
โอ้ย
อืม
แม่ว่าลุงเมื่อกี้
บางมึงอาจจะห้าโล
ปลาหมึกสาว
ว่าข้าวยังสิมาหาไอ้ดำขอใส่เนาะ
โอ้ หมดเช้า
บ่เจ้าไม่ไหน ปวดลงไปเลย
เดี๋ยวก็เอากุ้งลวกอีกบ่บ่าเมีย กุ้งน่ะสิลวกอีกอยู่บ่าเมีย
ลวกแล้วเหรอพ่อ
ลวกแล้วแล้ว
เลี้ยงลวกมาแล้ว
อืม
กล้องบ่สิ้นขาวดิ
แม่เอ๋ยไปจนเบิร์ดแม่เอ๋ย
เบิดแล้วบัดนี้
แล้วแต่ปานตะกลมกับใคร
โอ้ย อืม
อย่างเขาจะ
เหลือไปจนเบิร์ด
แม่น ปั่นตีนก็ไปแหละ ตอนตอนได้ย่างอยู่นะตอนแม่ขึ้นมาน่ะปั่นน่ะยังอยู่หัน
ตามมันกัน
ว่าพื้นแม่น่ะตาสวดเท่ากับปั้นนี่ เห็นมุมกุ้งกูเด้อ
อืมกลับไปกินคาโค้งเดี๋ยวเขาก็มา
ตามแล้วใช่
จุ้ยจุ้ยระวังเด้ออมเหมือนเด้อ
อ่าพี่ส้มเอ๋ยกำลังด่าสร้างอยู่
เลิกตั้งแต่สามโมงมัน
ด่าแม่มันขามปีไปเลยแม่เอ๋ย
แน่แหละอัน
โอ้
นี่ดำจะไปสาบไปทางนั้น สาบไปทางนี้นะ
ไม่ใบไปในบทเรียนเลยครับแต่ สุดท้ายไปอีกเมื่อวานท้ายกูแล้วยังบอกว่ากูดี ก็จะไปเลยว่าจะกินไปแล้ว
หน้าข่าวมันน้ำแซ่ ดาวอโลด
เจ้าก็จะตักออกเตี้ย
น้องจะกันเลย
มันอะไรเด้เอาไปปนหรือบ่
เออ
ไปอยากแล้วไปกินบ่
แน่น
มันบ่คือทอดได้ไหมไงแต่ทอด
คือทอด
เอาเตาลงไปทอด เตาลงไปย่างนะ
ผู้เอาเตาอยู่เที่ยงผู้
ไปเอาโลด
ไปไม่ดำน้อย
ใส่อันใส่ปีกเป็ดมันนะ
อีกเป็ดมันเอาเขาไว้ในเลยดิ
อยู่ตู้
เอา ดำน้อยเอาเขา
มันยังแข็งอยู่ไปไว้ตู้ มันยังแข็งเขาไปไว้ตู้
มาจะแล้วดำน้อยกูกลัว
เอาไปเอาออกมาเจ้าน่ะ
ไปออกมาเจ้าหน่อยวะ
จะเลยลงว่า
อ้าวพอได้ไปเอาเตาลงหลุมนะฮะ
อยู่ช่องผิดเด้อ
มาส่งทีมกูเลยโชว์ ฮะ
ไปที่สว่าง
ไม่ได้สั่ง
ไปที่สว่าง
ว่าที่เรื่องโน้นแท้
กุ้งที่ลวกแล้วเอามือที่ลวกแล้วใส่กุ้งที่ลวกแล้วนะ
คนเครื่องดื่มมากกว่าผมมีคนเยอะกินแม่แม่ลงแม่
โอ้เฮากินก็ได้
เออ น้องดำบอกว่าน้องดำกินก็ได้
เอามาเอามามาแส่แม่ ปีกเป็ดนะ มันยังแข็งวะ แส่ไว้ แล้วก็เสิร์ฟมากๆทุกคน
ไอ้น้ำพ่อป่ะ บายบายเอาไปกินเลย เอาไปเลย
พอแล้วบ่กิน บ่กิน มันแข็งหรอ
อยู่ด้วยนะพอดา
ที่ปวดหลังไม่ได้
ไอ้พอดาไปเอาเตาลงหลุมลูก
พ่อบาบาทินหาหน้าที่เรา
ตีด
กุ้งเบิดแล้วมึกเบิดแล้ว
มาก่อนนะ
กล่องแล้วค้าเนาะ ว้าว
พี่น้องป้องไป
ทอดปลาหมึก
แม่เขาต้องขี่ปลาลงแหลกของหน้าใส่
โอ้ย
มันมาตรงนี้ อุ้ย อุ้ย ตักมาหน่อยดิ มาได้หน่อย
โคตรงาม
ขี่ได้ขี่เป็ดมึงนะมึงเอามาตรงนี้นี่ด่วนในห้างมันมีแค่ตรงเดียว
ได้โทงยอดสองโลมันเป็นอะไรสองโล
อันนี้สองโล
สองโล
โบแม่โบแม่
ติดเบิ้ง
ใจว่าเป็นโต๊ะเอากินเมื่อคืนนี่บ่
มันขนาดเนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว
พี่น้องหมองสิเตรียมข้าวดาวมื้อแลง ปาโต คักอีหลี
โอ้ยชื่อดำนะลูกก็ช่วยได้บ่
ลูกมึงมีแต่คนนั้น
หมองสิเข้าดาวบ่นี่ลุงกลม
เขาด้ากันโอ้ยอย่ามาถ่ายเอา เอาข่อยเด้อ เบาซินนี่แต่ปูนครับ
อ้าว
คือคนวามหน้ามึงนี่
เอากะห้องยังบ่ได้อาบลมสิเป็นหยัง
ตอนแรกก็ปู เขาก็เห็นเขาก็โอ้ยคนงาน
โดยโดยสบายดีพี่น้อง
เออ คนงานเนาะก็นั่นนี่แหละเนาะพ่อเฒ่า
สบายดีสบายดี
ยาก
กำลังติดติดตั้งเตา
โดย กำลังติดตั้ง
โดย
ย่างกุ้งอะไรยังดีดอยู่ได้นี่นะ
เตา โอ้สดๆบ่
ฮะดูยังได้แก๊กอยู่
เอากลับกลับบังดูลุงจักโต
เออ ขนาดนั้นยังไต่อยู่ตีนมัน
แก้มึงดูดำแก้มึงดูดำ
บอกกล้าบอกกล้า ต้องให้น้องดำแก้ม
ตัวนี้ดำมันยังตีไว้ไว้
ที่แจก
เอาเอาจักโตบ่ลุง
โอ้ยกุ้งนี้
ย่านแต่เขาว่า
มันสิเป็นหยัง
ได้บ่
โอ้
เรากินกินเบียร์บ่
ตัวอ่อนบ่
ว่าให้เราโหลดจะถามไหมเอาเลย
มองเขาสิเข้าดาวมื้อแลงพี่น้อง
พอดีแล้วนอนเผาหมอดำนอนอยู่นี่บ่หมอดำน่ะ
โอ้ยมื้อแรกมานอนพี่ได้
เออนอนพี่ผมแรงน่ะ
เฮ้ยดูอย่าลืมนะกระเจ้ามายกเข้าเลย มาหัวทิมพอดีเขากึ่งนี่เขายกเข้าไปพอได้เลย
บอก
พอดีเขามาหันแอร์กับหมูมือได้คะแนนนะ
เออเขามาหันเอาแอร์นะด้วย ตัวนั้นแหละสำคัญกว่าหมู่
รับรับผู้เดียวได้ดำเลย
หมองข้าวดาวมื้อแลงพี่น้อง อาหารเนาะก็มีกุ้งแล้วก็ยังมีหมึกเนาะลุงเนาะ
โดย
ยังมีหมึกอยู่
โคตรได้เลยพี่น้องเอ้ย
น้ำหวานบ่
จะสิกินได้บ่
น้ำหวานน้ำหวาน
ลอง
น้ำหวานน้ำหวานคือดังหา
โคตร
มันซ่า
บอลเล่นของเต็งนี่ที่กุ้งนี่นะ
เนอ
ดำเนาะ
กุ้งสด แซ่บอยู่ลุง
แซ่บแซ่บ
อืมเขาว่าเขาเขาเจ้าว่าลาบกินกับแซ่บเขาว่า
เป็นไง
ลาบกินคือปลานะ เออเขาเจ้าว่าแซ่บเนื้อมันหลายเนาะ
แม่
เออเนื้อมันหลาย
เบอร์โทรลงมา
ทำมาเลยเด้อ
ลิ้นให้พอชิ้นนี้ไว้
อ่า
น้ำมันล่มซื่อๆเนาะ
ไปบ่มีได้นี่เนาะ
เว้ย
มันมีชิดได้นี่
วิธีเล่น
อีกอีก ถึงมาลัง
เบิ้ลเบิ้ลวันนี้จังว่า
แล้ว ไม่ได้ก็อยากให้แค่นี้นะ
พอพอ
เอามันเบิด
ยังบ่ได้ผูกง่วงหมดเลย
นี่เนี่ยลูกแก้ว
คือบ่เอาไผจังสีมาติดดำ
ถ้าจังซีบ่ได้มีเลย
<laughs> โอ้ย มันก็บ่เว็บบ่เว็บแล้ว
ดังมันน่ะมันคือมีมันติดว่าวมันแมบแมบมันว่าวมันน่ะ
<laughs> ดังไผเลยพี่น้อง
นี่คิดแล้ว
เครื่องดื่มมันก็มี น้ำมันลมแล้วก็
ไม่เห็นฟ้าบอกก็
เขยลาวพี่น้องอันนี้ เขยลาว มีเขยลาวพร้อม ฟู หัวหน้าน้อยก็ลงมาเลย
น้องเอ๋ยกำลังสีไข่สีน้ำเขียว
อืมแม่ใหญ่กินน้ำเขียวบ่แม่ใหญ่
โอ้ย
แซ่บกว่าหมู่บ่น้ำนี่
แซ่บกว่าหมูน้ำเขียว
อ่าแม่ใหญ่เพิ่นมักน้ำเขียวพี่น้อง
โอ้น้ำโคก
ไปอยู่นะอ้ายตะจ้องนี่ใต้จะได้ไปอยู่บ่อ้ายตะจ้อง
นะพี่จองนะ
อ้ายเราได้ไปอยู่
มีเวิร์นนะ
เป่าดังบ่
โอ้ยดอก
เออ เขาไม่เคยเป่า
หน้าบ้านอยู่บ้านเนี่ยบ้านเดียวกันบ่
บ่ไปเอาหุ้นน้ำเขาบ่เห็นบ้านที่ไร
กันเราก็ ออกมาทางนอกทางหมองซอยสุดเด้ทางทางหมอง
ไปจะบอกคือ
บ้านอยู่บ่
ทางหมองสิออกวิทย์บ้านแล้วก็สุดซอย
เกือบมาก
มันไปพลอยเอาอะไร
ทางบ้าน
ไป
คือเนี่ย
เกือบมาน ย่างตอนใดดำนี่ ย่างตอนใดนี่
อย่างตอนนี้นะมันอีกคนมาอีกร้อยยังไปซื้อ
อืมไปซื้อไม่หีบ
มึงไปพ้นจะปูนน่ะนะ
เอาเอ้ย
ได้เลยนี่นะนี่
โอ้ยมันกัดปาก
เนี่ยนี่
ไปอยู่ได้
ก็
บรรยากาศพี่น้องข้าวดาวมื้อแลง
ล้างก่อน
จักสิฮ้อนเออมื้อแลงนะแม่นอยู่แต่จักสิฮ้อนดึกหรือบ่เนาะ
มาหอดเด็กน้ำหมูดอกข้าลูกน้อย
ข้าลูกน้อยบ่ลุง
มีเด็กน้ำหมูก็ได้มัน
พี่ครับแต่ไทยเนี่ยก็แม่น
ข้าลูกน้อยลุงเพิ่นว่าพี่น้องบ่ฮอดดึก
ไปลุงหน่อยนะ
เอา
ไปแล้วนะ
เงินอยู่น้ำกูพี่กูลืมมาขอมึงเงินอันยัดเที่ยวมากูยังกูพี่
อ๋อก็เลยรถใหญ่
กูอยู่เงินสีเขียว
มีแต่รถแท็กเตอร์
เงินอยู่น้ำกูพี่
ไปอยู่ไหนมีรถแท็กเตอร์
แม่เตินก็ลงมาแล้วพี่น้อง
แดงหัวได้ไทย ไทย ยังยอม
เฮ็ดแนวใดอันนี้ดำนี่ น้ำแข็งแห่งก็อืด
ข้าวเดียว
ล้วนๆลีนๆเลยไอ้ดำนี่
น้ำอ้ายมันไป
เมาบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้เมา
เฮ็ดลงพวก
แค่สองจอก
ไปอยู่นะอันอยู่แล้วไปเวิร์นใครเนี่ยมันอิสระ
โอ้คำแม่นมีไผเชียงสีติดเนาะดำเนาะ
งามแล้ว
โดยอย่าคือคาเฟ่
โดยอะไรล่ะ
อะไรกินน้ำแต่ปองป้าบ่ได้
ไปใช้ไม่ง่าย
บางแห่งก็
ครับขอแอนก่อน
โดย
เขียวขาวไว้กันเลย
โดยโดย แต่เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี